เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอน 100% เนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขารักคุณนะเขาแคร์คุณนะ เขาห่วงคุณนะเพราะฉะนั้นยังไงยังไงเขาก็มาง้อคุณค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ง้อแน่นอนและถ้าเกิดว่าเขามีโพสต์อะไรนะใส่เพลงเกี่ยวเรื่องของการง้อหรืออะไรต่างๆหรือความรักนะบอกได้เลยเขาหมายถึงคุณ เขาง้อคุณแน่ๆค่ะเพราะคุณคือคนสำคัญสำหรับเขาและเขาห่วงคุณมากเขาแคร์คุณมากเขา ห่วงใยคุณมากเขาไม่ปล่อยให้คุณเศร้านานหรอกยังไงยังไงเขาก็ง้อคุณเพราะเขาแคร์คุณเขารู้สึกดีกับคุณเขาห่วงคุณนะ และเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขายังไงยังไงเขาก็ง้อคุณดูจากพลังงานตรงเนี้ย เพราะว่าเขาห่วงใยคุณมากๆแล้วก็แคร์ความรู้สึกคุณด้วยรู้แหละเขารู้นะ ว่าคุณเศร้าอ่ะเขารู้นะว่าคุณจะไม่สบายใจเขารู้นะว่าคุณเจ็บปวดขนาดไหนเขารู้นะว่าคุณอ่ะ ก็มีแต่เขาในหัวใจทั้งนั้นแหละเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เดี๋ยวเขาง้อคุณแน่นอน เพราะว่า เขาก็ไม่อยากเห็นคุณเสียใจไม่อยากเห็นคุณร้องห่มร้องไห้ไม่อยากเห็นคุณแบบเศร้าไม่อยากเห็นคุณ ไม่มีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นเขาง้อคุณแน่นอนเนาะเป็นห่วงด้วยนะยังไงก็ง้อนะ แล้วก็ไม่อยากเห็นคุณไม่มีความสุขด้วยนะซึ่งบางครั้งบางทีนะสิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่หมอบอกไปนะคะสิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาแบบ เพลงก็ดีอะไรก็ดีที่เกี่ยวเรื่องของการง้องอนความแบบเสียอกเสียใจความขอโทษหรือว่าแบบความรักเขาหมายถึงเราทั้งนั้นแหละเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้เขาง้อหนูแน่นอนนะจ๊ะ เนาะเพราะว่าทั้งห่วงทั้งห่วงเป็นห่วงเป็นใย นะแล้วก็แคร์ความรู้สึกนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ง้อแน่นอนง้อแน่ๆยังไงยังไงเขาก็ง้อหนูแน่นอนนะจ๊ะเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบละกันนะคะเพื่อ อยากรู้นะเพิ่มเติมว่าเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับหนูหรือเปล่าโอ๊ย ง้อแน่นอนยังไงยังไงก็ง้อดูจากพลังงานตรงนี้ ไม่ปล่อยให้หนูเศร้านานแน่ๆเขาห่วงหนูมากนะแคร์หนูมากด้วยนะ เขาแคร์คุณมากเขาห่วงคุณมากเขาไม่อยากเห็นหนู เสียใจไม่อยากเห็นคุณเสียใจไม่อยากเห็นคุณมีน้ำตานะยังไงยังไงเขาก็ง้อกลับมาง้อแน่นอนจ้ะเนาะเพราะเขาไม่อยากเห็นคุณเสียใจเลยไม่อยากเห็นคุณร้องไห้ไม่อยากเห็นคุณเสียน้ำตาไม่อยากเห็นคุณรู้สึกไม่ดีไม่อยากเห็นคุณไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้นเร็ววันนี้ง้อแน่นอนเขาจะมาง้อคุณแน่นอนเลย ใครข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ